วันนี้มาซื้อทุเรียนนะครับ ทุเรียนหมอนทอง เยอะมากเลย ซื้อทุเรียนในวันสงกรานต์ คนก็เล่นสงกรานต์กัน เราก็มาซื้อทุเรียน
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนจ้าวันนี้ ป้านิดชวนเพื่อนๆพี่น้องมากิน้
โอ
ของหวาน วันนี้
ผลไม้
กินผลไม้กินผลไม้อย่างเดียว
ไม่อ้วน
<laughs> ผลไม้ที่
<laughs> ลูกสาวบอกไม่อ้วน <laughs> ผลไม้
หลายคนชอบกิน
ใช่ทุเรียนวันนี้ป้านิดจะกินทุเรียน
<laughs> วันนี้เป็นทุเรียนหมอนทองเนาะ
หมอนทอง มากินด้วยกันเพื่อนๆเยอะมากวันนี้เยอะมากวันนี้
เยอะมากเลยวันนี้ซื้อมาเยอะมากเลยหลายลูกเลย
ก็ชวนป๊าป๊ามากินลูกสาว ลูกชายกินด้วยกันพ่อซื้อมาเยอะ
นี่ป๊าป๊ามาออกกล้องวันแรกสวัสดีสวัสดีกล้องหน่อย
สวัสดีกล้องหน่อยสวัสดีครับ มากินด้วยกันเพื่อนๆก่อนกินป้านิดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะเผื่อมีคลิปใหม่ๆก็เราก็จะได้ดูกันเป็นกำลังใจให้ป้ากับลูกนะคะมากินด้วยกันค่ะมากินค่ะมาเร็ว
กินด้วยกันเร็ว นะป๊า
มาป๊าป๊า ป๊าป๊า
<laughs> ป๊ามาเลยนี่
อ่ะหยิบให้ป้าเลยอ่ะ
นี่นั่งกินด้วยกัน
ผู้ใหญ่
ทุเรียนทุเรียนหมอนทองอันนี้เป็นของจันทร์เนาะเขาบอกมา
ใช่ใช่เขาบอกถามทุเรียนที่ไหนบอกจัน
อร่อยมากเพราะว่า ตอนเขาผ่าแม่มันมีเศษเนื้ออยู่ก็ลองกิน
ไงถูกใจไหม
อร่อย
อร่อย
อร่อยมากบอกเลยเป็นไงป๊า
เนื้อเยอะเม็ดนิดเดียว
อร่อย อืมอืม อืม หวานมาก เจ้านี้เขาขายประจำเนาะ ทุกปีจะเห็นเขา
เจ้านี้ทุกปีซื้อประจำใช่
รับรองเนื้อ อืมอร่อยมาก กรอบนอกนุ่มในแล้วก็เขาเรียกอะไร
นอกนุ่มใน นี่เม็ดเล็กนิดเดียว
กำลังกินเนาะกำลังกิน
ใช่กำลังกินอยู่
อืม
<laughs>
อืม อืม
วันนี้ชวนป๊าป๊ากินด้วย
อืม อร่อยอ่ะ ได้กินแบบนานๆทีได้กินแบบนี้เนาะเนื้ออย่างนี้นะอร่อยมาก
บางทีไปซื้อมาก็เนื้อไม่ถูกใจแต่อันนี้เจ้านี้เขา
เขารับรองเนื้อ
รับประกัน
อืม
คุ้มเลยเม็ดนิดเดียว
อืม
ได้เลย
อืม อร่อยมาก
หน้าร้อนต้องกินทุเรียนเนาะ
กินให้เลอะเทอะไปเลย
เหมาะเลย
เป็นไงป้าอร่อยไหม
อร่อย
เนาะ
เรียนต้องแก่อย่างนี้แหละ
อืมเนาะ น้องเขา ภูนี้แม่เลือกมา แต่มันเนื้อแม่ใช่ไหมเนื้อ <laughs> หวานมากภูเนี้ยแม่ลองกินดูดิ
น้องพี่เขาลองไง
อืม
เคยชอบกินทุเรียนแบบข้างนอกที่มันยังแข็งๆหน่อยนะข้างในนุ่มนิดนึง
เฮ้ยไม่มีเม็ด แม่ลองพูนี้นี่หวานเจี๊ยบเลยอ่ะ
ชอบกินแบบไม่เละมากกำลังดีเลย
อืม
อืม
ป๊าป๊ากินเยอะๆป๊าป๊าผอม <laughs>
อีกหน่อยอีกหน่อย
ของเพิ่มก็2 กิโล
นี่นี่นี่เพื่อลองพูนี้อร่อยมากเลยเออลูกเนี้ยที่แม่เลือกมาอันสุดท้ายอร่อยมากหวานเจี๊ยบ
จะบอกให้ท่านผู้ชมดูว่าเนื้อเขาอย่างนี้เลย
เป่งมาก
อย่างนี้เลย
นี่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  เม็ดแห้งมากอันนี้คือทุเรียนแบบแก่แล้วเนาะ
ชอบกินอันเล็กๆไง
อืม อีกไปป้าหน่อย
เดี๋ยวก่อน
อืม
อืม
ดูสิป้าหมดยัง
อืม ชิ้นเล็กก็เม็ดนิดเดียวเหมือนกัน
อืม
อืม
แต่เนื้อ
อืมลูกที่แม่เลือกหวานมากลูกเนี้ย
อืม แม่เลือกเองทั้งนั้นเลยเรื่องเลือกทุเรียนต้องยกให้แม่
ไปซื้อเองไม่เคยได้กินดีๆเลย
<laughs> นี่ดูสิ
เนื้อแบบอืม
อืม
อืม
เรื่องเลือกทุเรียนต้องยกให้แม่
เจ้านี้เขาดีเลยนะเนี่ย
อืม
<laughs>
เพิ่มมา2 กิโล
เพิ่มเปลือก อืม
อืมวันนี้ป๊าป๊าเด็ก
คุ้มมาก
มานั่งกินทุเรียนด้วย
วันนี้ให้ออกกล้องหน่อย
<laughs> หวานมาก
โอ้โหขอพูนี้ได้ไหมลูก
หวาน หอม
วันนี้ลูกแรกๆเลยมั้งเนี่ยใช่ไหมที่เราเลือกอ่ะ
อืม
ที่มันลูกใหญ่อ่ะ โอ้โห
แต่แรกก็เลือกลูกเดียวนะ
คุณผู้ชมดูโอ้โห
เอาอีกลูกนึง
มันมือมาก
เอาอีกลูกนึงเอ๊ะเขาบอกมาแล้วก็ซื้อหลายๆลูกเอาอีกลูกนึง
กินแบบเพื่อความ
พอตอนแรกไปซื้ออะ
นี่อันแบ่งกับแม่
ฮะตอนแรกเราไปซื้อจอดรถลงไปซื้อคุณผู้ชม
อิ่มเลยแม่มีแต่เนื้อเต็มเลย
โหดูสิ
ไม่มีคนเลยนะ
อืม
พอเราซื้อแค่นั้นนะแม่เนาะ
โอ้
อืม
มากันเยอะเลยอ่ะ
แม่ไปไม่มีคนนะร้านนี้นะพอแม่จอดรถลงเดินเข้าไปมากัน4 คน5 คนซื้อทุกคนเลย
พอสั่งได้สองลูกนะ
อืม
คนมากันพึบเลยอ่ะ
เนื้อดีมากจริงๆหากินยากนะ
อืม อืม
เลือกเองไม่เคยได้ดีๆเท่าไหร่
อืม เขารับประกันเนื้อร้านนี้อร่อยมาก
รถมอเตอร์ไซค์ก็แว้นสงกรานต์กันน่าดูลืมเลย อืม
หวานมัน
เม็ดนิดเดียว
ไปไหนแล้วลูกเมื่อกี้ไปไหนแล้ว โอ้ลูกนี้น่าจะ
เขาบอกแล้วเขารับประกันเนื้อ
โอ้ ลูกนี้ต้องใช้โอ้โหสุกเลยอ่ะ นี่คุณผู้ชมดู
เจ้านั้นนะป้าที่เราไปซื้อทุกปีอะตรงนั้นอะ
อืม
อื้อหือ คืนนี้จะนอนหลับไหมนะ
อืม อืม กินได้เป็นลูกๆอ่ะ
กินไปเรื่อย
อืม
<laughs> ถูกใจเขาล่ะถูกใจเขาล่ะ อื้อหือ
อร่อยมาก
ป้าหมดยัง
นี่โอ้โหดูลูกนี้เนี่ยเหลืองอลามเลยคุณผู้ชมภูก็ใหญ่มากด้วย เสร็จเราเสร็จเราเสร็จเรา
แบบดีนะเม็ดมันลีบนะ
เสร็จเรา
เม็ดมันลีบเม็ดมันไม่ใหญ่
เม็ดคือแก่จริงๆอะแม่ ไปเจอทุเรียนอ่อน เนาะเนื้อไม่ยังแบบไม่มัน
บางอันเขาเร่งอ่ะ อันนี้เขามันแห้งเลยเนาะเม็ดมันแห้ง
ช่วงนี้ยังเป็นต้นฤดูอยู่ยังแบบไม่ได้เยอะมากแล้วก็ได้แบบดีๆอย่างนี้เลย
จริงๆแล้วเม็ดทุเรียนนี่ก็กินได้นะ ต้องเผาไฟก่อน
กินยังไง
แล้วมันเหมือนเม็ดขนุนไหม
ถ้ากินจริงๆแล้วอร่อย
ฟ้าหมดแล้ว
อร่อย
ฟ้าหมดแล้ว ยังไง ยังไง อันนี้เป็นคลิปที่แบบ <laughs> กินหมดเลย
จับกินอันเล็กๆอ่ะ
บ้านนี้ชอบกินทุเรียนกันโอ้โหดูดิเป็นเส้นๆเลยคุณผู้ชม
อันเล็กๆมันไม่ค่อยมี บ้านนี้กินทุเรียนกันเก่ง
เป็นเส้นเลย อยากให้คุณผู้ชมมาลองกินมากหวานมัน
กินทีต้องกินเยอะๆกินทีต้องกินเยอะๆพออิ่มแล้วบอกโอ๊ยไม่เอาแล้วที่หลังไม่กินแล้วนะเปล่า
ผ่านไปวันสองวัน
ผ่าน <laughs> อยากกินอีก ผ่านไปบอกอยากกินอีก
เลอะเทอะอ่ะ
อืม ปะ
เกือบ10 โลนะซื้อมา
อืม
เยอะมาก
ว้าว
อร่อย
โอ้
อร่อยมาก
อื้อหือ
เนื้อดีอ่ะเนื้อดีมากเลยนี่กรอบนอกนุ่มในเนี่ย
สะใจ กินกินทีให้มัน สะใจไปเลย
อืม
เป็นไงลูกจุกแล้วเหรอ
ยั่วคุณผู้ชมสำหรับ
เริ่มอิ่มแล้วเนื้อเยอะมาก
ลูกสาวจุกแล้ว
กินไป
ยั่วคุณผู้ชมสำหรับคนที่ยังไม่ได้กินทุเรียนปี
4 เม็ด
อืม
นี้
แน่นมาก
ลูกสาวกินไม่ค่อยเก่งเหมือนน้องเขา
อืม
น้องชายเขากินเก่ง
อืม
นี่ อ่ะ
พอแล้ว
น้ำตาลในเลือด
จริงๆแล้วอ่ะจะให้ป๊าป๊านั่งข้างหน้าถ้าป๊านั่งข้างหน้าคนเดียวอ่ะ
สูงไหม
มองไม่เห็นใครแล้ว
<laughs> แม่กับลูกจะไม่ได้นั่งเลยก็เต็มคนเดียว
โอ้ลูกนี้แก่มากโอ้คุณผู้ชม อืมอืมอืม อืม
เนื้อเขาดีลูกนะเขารับประกันอ่ะ
อืม
เนื้อเขา ไม่หลอกเพราะว่าเคยซื้อกันประจำ
ตอนเราซื้อนะพอซื้อเสร็จแย่งเงินซื้อ
อืม แม่ แม่ถอยแล้ว
อื้อหือ
โอ้โหจุกเลยป้านิดกินเยอะ นะ
อืม
<laughs> ป้า
พอละถึงภูแล้ว
<laughs>
ป้าบอก
อร่อยมาก
อร่อยมากเพื่อนๆ
คุ้ม
ซื้อมากินแล้วสะใจทั้งถาดหมดเลยได้ยังป้านิดจุกแล้วลูกสาวก็จุกแล้วพอ
คุ้ม ไม่รอดแน่นอน
วันนี้ ป้านิดกับลูกชายกับ
ป๊าป๊า
สามี
อ่า
<laughs> ก็ต้องขอตัวลาก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย